ทางด้านของแมนซิตี้ครับได้แจ้งให้บาร์ซ่ารู้แล้วว่าถ้าคุณอยากจะซื้อเจาคันเซโลแบบถาวรซื้อขาดเนี่ยขอ 50 ล้านยูโรนะ ชัดเจนเลยนะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวจาก Diario Sport ครับรายงานเมื่อคืนที่ผ่านมาบอกว่าแมนซิตี้แจ้งมูลค่าค่าตัวของเจาคันเซโลให้กับบาร์ซ่ารู้แล้วนะครับหากบาร์ซ่าต้องการสัญญาถาวรกับนักเตะคนนี้ รายงานบอกว่าแมนซิตี้ครับได้แจ้งให้บาร์ซ่ารู้ว่าหากบาร์ซ่าจะซื้อขาดเจาคันเซโลเนี่ยต้องใช้เงินประมาณ 50 ล้านยูโรขณะที่ทางบาร์ซ่าครับยังตั้งงบไว้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้น เราต้องบอกว่าบาร์ซ่าดึงเจาคันเซโลมาจากแมนซิตี้ด้วยสัญญายืมตัว 1 ปีโดยไม่มีออปชั่นซื้อขาดนะครับแต่หากว่าบาร์ซ่าต้องการทำข้อตกลงระยะยาวกับฟูลแบ็กทีมชาติโปรตุเกสคนนี้จะต้องเจรจากับแมนซิตี้เท่านั้น แล้วรายงานก็บอกว่าแมนซิตี้ได้แจ้งให้บาร์ซ่ารู้ว่าพวกเขาตั้งค่าหัวของเจาคันเซโลครับซึ่งอยู่ภายใต้สัญญาจนถึงปี 2027 ที่มูลค่า 50 ล้านยูโรและจะไม่ยอมลดราคาต่ำกว่านั้นขณะที่บาร์ซ่าตั้งงบสำหรับการซื้อขาดเจาคันเซโลเนี่ยแค่ 25 ล้านยูโรรวมโบนัสนะครับดังนั้นนะครับมันจึงเป็นเรื่องยากสำหรับบาร์ซ่าหากต้องการดึงนักเตะมาร่วมทีมแบบถาวรตอนนี้ครับเป็นประเด็นอยู่นะครับโอ้แมนซิตี้อยากจะได้ 50 ล้านยูโรแต่บาร์ซ่าตั้งงบไปแค่ 25 ล้านยูโรรวมโบนัสหมดแล้วนะครับโอ้ก็ต้องมาตามเลยครับว่าสุดท้ายแล้วอนาคตของนักเตะคนนี้จะไปลงเอยกับทีมไหนจะใช่บาร์ซ่าหรือเปล่าที่เล่นณเวลานี้เพราะว่าอยู่กับบาร์ซ่าฟอร์มก็ดีเหมือนกันสำหรับเจาคันเซโลนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของแข้งรายนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม